อีกหนึ่งการท่องเที่ยวนะคะที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนั่นก็คือการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพค่ะคุณผู้ชมคะล่าสุดนะคะได้มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพค่ะเขาบอกว่าเป็นการสร้างมูลค่าทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็ต่อยอดภูมิปัญญารวมไปถึงวัฒนธรรมไทยค่ะ นายบุญเสริมขันแก้วรองอธิบดีกรมการท่องเที่ยวรักษาราชการแทนอธิบดีกรมการท่องเที่ยวได้เปิดเผยนะคะว่ากรมการท่องเที่ยวได้มีการจัดกิจกรรม Wellness Game Changer นะคะ 2023 เป็นการพลิกเกมท่องเที่ยวเชิงสุขภาพใหม่สู่ความยั่งยืนในปี 2023 ภายใต้โครงการพัฒนาขีดความสามารถในการรองรับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพประจำปีงบประมาณ 2565 เพื่อเพิ่มองค์ความรู้แล้วก็สร้างมูลค่าให้กับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพแก่ผู้ประกอบการและชุมชนสามารถที่จะนำไปต่อยอดในการดำเนินธุรกิจการเสริมสร้างจุดขายและดึงดูดความสนใจให้กับนักท่องเที่ยวรวมถึงเป็นการเตรียมความพร้อมค่ะรับความท้าทายทางด้านการท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ
ครับนอกจากนี้แล้วนะครับก็ถือโอกาสครับเป็นการสร้างโอกาสใหม่ๆนะครับให้กับสินค้าและก็บริการการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพในอนาคตด้วยขณะเดียวกันเนี่ยภายในงานมีบุคลากรด้านการท่องเที่ยวทั้งภาครัฐภาคเอกชนและผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวและบริการเชิงสุขภาพเข้าร่วมเสวนาจำนวนกว่า300คนด้วยกันนะครับสำหรับกิจกรรมด้านการท่องเที่ยวจะมีการประกวดเส้นทางท่องเที่ยวเชิงสุขภาพสร้างสรรค์ DOT นะครับ Connect to the Healthy Routes 2023 นะครับที่กำหนดจัดขึ้นเนี่ยในช่วงของเดือนหน้านี้แล้วนะครับซึ่งเป็นเวทีที่เปิดให้นำเสนอไอเดียจากการนำทรัพยากรการท่องเที่ยวภูมิปัญญาและนวัตกรรมนำมาสร้างสรรค์ให้เป็นบริการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพที่มีคุณภาพและสามารถเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่โดดเด่นสามารถก่อให้เกิดการสร้างรายได้เพิ่มมูลค่าเศรษฐกิจได้อีกด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจกิจกรรมดังกล่าวสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage กรมการท่องเที่ยวครับ
นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเขาเรียกว่าเทรนด์การท่องเที่ยวที่กำลังมาแรงในช่วงนี้นะคะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยคือชุมชนแต่ละชุมชนเนี่ยเขาเรียกว่ามีจุดแข็งแล้วก็มีจุดเด่นในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพอยู่แล้วนะคะเพราะว่าวิถีชุมชนรวมไปถึงปราชญ์ชาวบ้านต่างๆเนี่ยสามารถที่จะเอามาดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาในชุมชนได้ด้วยค่ะ
ใช่ สมุนไพรด้วยเนาะสมุนไพรไทยแต่ละพื้นที่แต่ละท้องถิ่นเนี่ยมีความแตกต่างกันนะครับชาวบ้านก็เอาภูมิปัญญาเอาสมุนไพรเหล่านี้แหละมาสร้างบางทีทำเป็นห้องอบสมุนไพรนวดประคบสมุนไพรนี่แหละมันหาที่อื่นไม่ได้นะและพูดถึงเรื่องของการบริการสปาของไทยเนี่ยก็ขึ้นชื่อระดับโลกอยู่แล้วถ้าเกิดเปิดได้แบบนี้นะครับแล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพซึ่งเป็นเทรนด์นะครับที่ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคหลังจากที่ประสบกับโควิด
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อืม
-19 เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้นเราส่งเสริมเขาในเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยสุขภาพด้วยก็เป็นการดีที่จะดึงเม็ดเงินเข้าสู่ประเทศไทยของเรานั่นเองนะครับ
ค่ะ